ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์นะคะ ฉีดริดสีดวงอ่าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่มีการนะคะป่วยด้วยการริดสีดวงนะคะ ตัวนี้นะคะคุณบีแนะนำเลยแม่จ๋าฉีดพ่นไปนะคะ ฉีดพ่นไปนะคะ เช้าเย็นนะคะ มันจะช่วยทำให้ติ่งชื้นออกมา ยุบแห้งฝ่อแล้วก็หายไป
ตัวนี้คือรายตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์นะคะฉีดพ่นริดสีดวงเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่กำลังป่วยด้วยการริดสีดวงอยู่นะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะป่วยด้วยระยะที่ไรหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ หรือแม้แต่หญิงที่กำลังตั้งท้องอยู่หรือให้นมบุตรอยู่ ไม่สามารถทานยาได้จ้าแต่คุณสามารถที่จะใช้สเปรย์ตัวนี้นะคะ ฉีดพ่นไปมันจะช่วยนะคะบรรเทาอาการปวดลดอาการปวดลดอาการบวมทำให้ติ่งที่ออกมายุบแห้งฝ่อแล้วก็หายไปวิธีใช้นะคะ ก็ฉีดพ่นไปนะคะเช้าเย็นนะอ่ะมันจะช่วยทำให้ติ่งนะคะ ค่อยๆยุบนะสำหรับท่านใดสนใจเปิดประสบการณ์ใหม่นะจ๊ะแม่จ๋าแม่สามารถจิ้มลิงก์ตะกร้าได้เลย แล้วก็ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อนะคะ ลองดูซิว่าวันนี้มันมีคูปองส่วนลดหรือเปล่า ถ้ามันมีคูปองส่วนลดนะคะ คุณสามารถที่กดใช้คูปองส่วนลดได้ด้วยค่ะ จัดไปจ้า